สวัสดีค่ะมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะพาเขาป่าหาทุกอย่างที่กินได้เด้อค่ะ ชีวิตไม่สิ้นดินกันต่อไปสู้ กะมื้อนี้มาหา ซ่อมเบิ่งแมงอีนูน แล้วก็นึกว่าแต่ฝนสิตกว่าสิมาหาเห็ดบดถือฝนเพิ่นว่าเพิ่นคิดไว้ มื้ออากาศเย็นเย็นเย็นดี
สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านสุขุสุขคนครับพี่น้อง
ไปลองขุดอีนูนเบิ่งก่อน
มันก็จักจะไปหาอีหยังแหม
อีนูนก็บ่ลงไดปีนี้เพราะว่าสิ เขาเจอบ่ไปขุดอีนูนอันนี้ก็ลองเบิ่ง
อันนี้ก็ อันนี้ก็ลองขุดมึงซื่อๆครับ หันพอบ่หลายก็ปล่อยเพิ่นคือเก่าหั่นล่ะ
อืม มันปีนี้มัน
ก็คือว่าล่ะพี่น้องเห็ดที่เพิ่นได้ ก็ออกส่ำนั้นล่ะพี่น้องบ่ได้ออกอีกเด้
อืม ส่วนน้อย
เอาเว้าง่ายๆคือ
นั่น
เพิ่นหมู่เพิ่นออกก่อน โอ้ยถมสั่นเฮ้ย
ผมเนาะ
ถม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 
จนว่าต้นไม้สิล้มว่ะ
ถมหันเพิ่นลงหลายเห็นแล้ว
นั่น นี่เขาเจอหมานแล้ว
ห่วย เขามาบ่หันแหม
อืม
ป๊าดโธ่
ของเพิ่นหมาน
เห็ดเผิ่งขมครับ
อืมเซ็นเซอร์ไว้ก่อน อืม
<laughs>
โอ้แต่บอกโอ้แต่ว่าเพิ่นหมานแค่นั้นแหละอืม
แม่นครับอ่าเพิ่นหมานแล้วหมานไผหมานมันเด้อพี่น้องหาอยู่หากินนี่
อืม อืมเซ็นเซอร์ไว้ก่อน
อุ้ย เสียงไหม ขวขาขวขาด
เฮ็ดหลังเหล่ได้ดิ
เฮ็ดหน้าแหล่
เออหากแต่ ใบใบใหม่ปก
แม่น
โอ้ เหลือเพิ่นได้ดิ
<laughs> เหลือเพิ่นล่ะห้อยเพิ่นหาก็
พี่มาพี่ พี่ พี่ ก็เจอ ก็เจอเคลียร์ผิวเวนเลยอู้
ว้า
ย
ยดอกนี้แม่ส่ำเห็ดไข่ล่ะพี่น้องส่ำเห็ดไข่ขาวเลย
อืม อย่างปนได้
เฮ้ย เห็ดหน้าแหล่นี่ดีอย่างหนึ่ง เพิ่นบ่เปาะ บรรยากาศก็สิเป็นทรงนี้ล่ะพี่น้อง ครึมๆแหน่เงาๆแหน่ แต่ว่าฝนบ่ตก นี่ ครึ้มแดดรำไรครับ
ลืมบอกมื้อนี้วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยค่ะ
นะ อ่ะ สิส่งท้ายแล้วครับ วันนี้ก็สิเข้าเดือนแห่ง ความร้อน สงกรานต์
นอกฤดูแบบว่า มองนี้นี่มันเป็นเขาปล่อยน้ำแล้วมันสิเข้าป่า
แม่นน้ำจากอ่าหน้าหน้าหน้าปัง
น้ำหน้าปั้งน้ำห้วยทับท่าน
แม่น ประมาณนั้นครับ
รู้เฉพาะคนรู้ ดอกตูม
ก็ข่าวมาว่าเพิ่นก็เอาไปหลายแล้วล่ะ
อืม
ผู้เพิ่นได้เต็มตาก็มี
อืม เฮากะ ก็เงาไว้เสาซอยน้ำกีฬานำ เดี๋ยวพี่
เนี่ย
เบิ่งกีฬานำมานี่นำเห็นข่าวพี่น้องอันนี้ก็โอ้
แม่นก็
ใจเสียนำ
ภารกิจหลายหลายอย่างพี่น้องอันใดอันหนึ่งบ่เอาสินะ
ตัวนี้บ่
นะ ก็กีฬาก็ถิ้มบ่ได้ก็สนับสนุนเยาวชนให้เพิ่นอยู่
อืม อืมบ่ได้บายเลย
ก็เทิงเป็นกำลังใจให้ ก็เป็นตาย้านแต่อันที่ว่าผู้เพิ่นอาศัยอยู่ตึกสูงแหม
อืม
แล้วบัดนี้ฐานราก อิหยังแล้วเสามันก็แตกก็แหงนั่นล่ะพี่น้อง บางเทื่อนอนมันก็นอนบ่หลับเดะมันก็คิดเดะ
แม่น
แม่นบ่ซั้น
อืม
คนเราเนาะ
โอ้ยบ่ว่าแล้ว
เออ ห่าลางเทื่อมันหักโปะลงวางใดบัดนี้หลับหลับอยู่บ่รู้เมื่อเดะ
เออ ข่าวว่าโคราชบ่แม่น้ำท่วม น้ำหลากเนี่ย
แม่นครับมันเป็นแรงอัดมาแหมก็อยู่สารคามก็ถูกคือกัน
อืม
มันเป็นแรงดันแรงอัดมาน้ำใต้พื้นดินน้ำบาดาลนี่ พุ่งขึ้น ปล่องใดมีรอยฟิวนั่นล่ะครับพี่น้องน้ำมันสิผุดขึ้น มาก็ผลกระทบก็หลายอยู่หลายจังหวัดอยู่ครับ แม่นอิหยัง เดี๋ยวหาปล่องย่างเข้าไปก่อน เฮ้ออีพ่อ ผู้ใดล่ะสิไปแนมออก
ของแซ่บของแซ่บ
แนมยาก
มันออกมาหลายแล้วนี่
สังเกตยาก
เอาถ่าย
ไปถ่ายมุม
เออเอา
มึงจิล่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งคามครับ
อืมเพิ่งคามเดือนสี่
แม่น เป็นเห็ดที่แนมยา
มกรากุมภาโอ้เดือนสามมีนาสิ้นเดือน
ก
อืม
ก็เดือนสามน่ะถ้าไล่ตามปฏิทิน
อืม อืม
ปฏิทินสากลเอาซื่อซะ
คริสตศักราชนั่นแหละโอ้ยเห็ดเปิงกราม ได้แกงละเออยุ่งบ่
เอา
หวานเด่น
หวาน
เห็ดนอกฤดูนี่หวาน
มันแนมยากครับ
หาหมูหาหมู
เพราะว่าแต่ว่าบางดอกนี่ใหญ่ส่ำจานอีหลีเดะ
แม่น
ใหญ่ส่ำจานเลยแล้วก็บ่เฒ่า
อืม
ใหญ่ส่ำจานดอกใหญ่ครับแต่ว่าแนมยากแนมไปจั่งซี้นี่ก็คือจั่งใบนี่ใบใบไม้แห้งนี่ล่ะ แม่นหยังล่ะพี่น้องนั่น แม่นอิหยังนั่น ฮึ แม่นอิหยังแม่นอิหยัง แม่นอิหยังน้อบัดนี้น้อ คาดว่าสาวเจ้ยสิพ้อเห็ดเดะนี่ หม้องนี้คือเป็นกลิ่น คือจั่งดอกขะยอมมันเพิ่นนั่นเนาะ
แม่นดอกขะยอมเพราะว่า เอาเขาคนหาขะยอมไป
เห็ดนาแลครับพี่น้อง
เขี่ย อันนี้เห็ดข้าวแป้ง
นะ
เออ
โอ้ย
เห็ดข้าว
ดอกเดียวบ่
ฮะเออ
ดอกเดียวบ่
ท่านไหนหาดอกอื่น
อิหยังอะ
กินหมดยาก
นะ โว้ย ผมละว่ามันเพิ่นเอามิม เป็นหยังถ้าเป็กติเฮ้ย
เออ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 
คือหมากข้อ ลักษณะปากจั่งซี้นี่เขาเป็กนี่อุ้ยหมากแปะครับ
โอ้ มาไก่นี่หูลิง
หูลิง
อืมเขาไปค้นใส่บักพริกน้ำปลาหวานคือกัน
น่ะ
เราไปใส่ต้ม กบต้มเขียดต้มป้า
รสชาติเพิ่นสิออกส้มมันได้ผักติ้วเอาอยู่บ่
นี่ผักติ๋ว
นี่ต้นผักติ้ว
ผักติ๋วมน
นี่มนจั่งไหนนี่
นี่นะ
ครับติ้วตะละหลิวติ้วติ้วคักๆนั่นน่ะ
ไม่ใส่เลย
ไส้ทำไมจะไม่ไส้
ไหนใบอ่ะ
ทำไมจะไม่ไส้
เอาดูใบ เอาซูมให้พี่น้องเบิ่งคักๆไม่ใช่
นี่เด้
โอ้บ่แม่น
โอ้เออบ่ บ่แม่นบ่แม่นอีหลี
อืมเสียงมา
ก็มันสีเขียวแหมลางเทื่อเราก็
มันบ่ทันอันนี้ดอก
หลงหน้าหลงหลังคือกันล่ะพี่น้อง
ใบมันเหลื่อมต่างกันเลยนี่ได้ของผากมาหน่วยหนึ่ง
แม่นครับ อิหยัง
เดี๋ยวเบิ่ง
แซวมาให้ข้อยมึงแหน่เจ้าว้าวว้าย ไข่นกกระทาครับ
หมกย่าง
บักยาง
ซุกหน่วยเดียวเอง
เป็นผลไม้ป่าที่สุกยากยาก
อยากย่อนหยังอยากย่อนมันมีย่าง
นี่ยาง ใช้เวลาสุกนี่โดนเติบครับ
อืม
เดี๋ยวอันสุกแล้วก็สิได้กินอ่างพี่น้องล่ะ กินอ่างซื่อๆเด้ <laughs> ป่าก็แห้งแล้วครับพี่น้องก็บ่ได้ซุ่มเด้ นี่ ใบไม้ยัง หนายังนั่นยางยังกรอบแกรบกรอบแกรบอยู่ ครับกำลังไป
มืออื่นกับมือโศกมือหมานมือปลดหนี้ปลดศีล
มื้ออื่นนะ
อืม
สาธุขอให้หลายๆท่านหมดหนี้หมดสิน ขอให้หลายๆท่านโชคดีมีชัย
ถ่ายรูปให้แน่
เห็ดผึ้งคราม บ่ได้เฒ่าเด้อพี่น้อง เพิ่นหางหยองซื่อๆ
จังสี่นี่เขาเอิ่นว่าเห็ดตากแดด
<laughs> มึงทางใต้กันนะกินได้ครับนี่กินได้เด้อ
ได้อยู่
กินได้ครับ
อืม
นี่ ขอให้โชคดีมีชัยขอให้เฮงๆ
เอามาพักติ้วนั่น
หนวดกำลังหลายวันนี้ผมเก็บมาส่ำนี้ซื่อๆ
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวเดี๋ยวจังไปเก็บอีก
เดี๋ยวไปใส่ตุ่มหยัง
ผมอยากกินต้มไก่ใส่ยอดผักติ้ว ต้มไก่บ้านเฮานี่แหม
เอาไปได้ล่ะ
ครับต้มต้มไก่บ้านอื่นบ่ทันได้อยากเดะอยากกินต้มไก่บ้านเฮานี่
น่ะ
ครับ
นะเก็บผักบุ้งไปแจวสมบักฮุงน้ำเนี่ย ไปลวกแจวต้มแจว
สวัสดีครับ
ห่วยพวกหินหนาบ่
ว่าจะเอาไปกินกับอัน
นี่ก็ปาก อยากอยู่กับท้องอันอีหยังเกาะคือบ่ได้ใส่สูทสวมสี บ่ทันพร้อม
อ๋อ บ่ทันมาบ่ทันมาฮอด
เป็นหยังจังเจ้าเอาเสือกฟางไป เดี๋ยวเด้อ นี่เป็นหยังจังเอาเสือกฟางไปหยิบ
เสือกฟางอันใด
คือจังบ่เอา
ฮะ
<laughs> คือบ่เอาด้ายหยิบดีๆ
อ๋อ
ด้ายมันหยิบบ่อยู่บ่
บ่ครับรู้สึกว่าได้พอพอแต่ผมเอาได้หยิบแล้วมันนี่พอพอตะนังลงมันส่งเสียงแหม
อู้ย ส่งเสียงจังได
ขวบ
ส่งเสียงอัว
แม่น มันนี่พอพอแต่เอาเสือกฟางมัดมันนี่จบเลยแหมปัญหานี่แหม
อืม
ครับ
เศร้าแตกอีกเศร้าเศร้ารั่วอีกเลยติ
บ่ได้ส่งเสียงเลย บ่ได้อีกเลย ก็เลยว่าเออดีผมก็เลยเสือกฟางตามจริงว่าสิเอาลวด
เขาว่าเก็บหน่วยดอกไอ้นั่นหน่วยหน่วยผักบุ้งไปแจวมันอยู่ในถุงหน้าไปต้มเจียวแซ่บ
โอ้ช่อช่อนะนะที่เป็นช่อนะ
เป็นยาดี เมนเมนเมน
ผมก็บ่เคยกินคือกันเด้
มันก็กินคือกันกับผักบุ้งนี่แหละ หากแต่บ่ได้ไป เก็บเพราะปานนั้นน่ะนะต่อไปนี่สิเก็บอยู่ดอก
อันนี้ก็เก็บเอาตาม
เอาได้จักกำหนึ่งกับพ่อ
ตามยอดที่เพิ่นนั่นเพิ่นแตกแหนงออกจากที่ว่าเพิ่นเพิ่นเด็ดนี่ล่ะ
อืม
เราก็เลือกเอาตามงามๆนะครับเพราะว่า อันงามๆที่ยืนใหญ่ๆนั่นเพิ่นก็ แก่แล้ว เราก็เลือกเอาซะ พอได้ไปกินกับตำบักหุ่งเว้นนะ
หากว่าสิตำสั่ว
ก็แม่นครับก็ตำบักหุ่งตำซั่วล่ะตำสู่เจ้าของกินนี่ล่ะ มันก็มีแต่ยอดงามๆอยู่เด้อ่อนๆเลยล่ะแต่ว่ายอดเพิ่นยังน้อยลงซื่อๆ
อืม สะอ่อนดิ สะอ่อนได้ยิบผา
แต่ยังว่าตอนแรกผมว่าสิเอาลวดยังว่า ขึ้นไปขึ้นมาลวดมันมัน มันอาจสิบ่ดีลวดมันเฮ็ดอาจสิอาจสิเฮ็ดให้เนื้อผ้าเฮามันขาดง่ายแหม
โอ้ยขันลวดก็พอดีแหละแทงมดลูกเจ้า
โอ้ยมดลูกผมหยาบอยู่เด้
มันหยาบหรอกมันมึน ลึกบ่
บ่เลิกบ่เลิกนี่แหละนั่นซักซ้ำนี่
นะ
รองเท้าบูทผมอันที่ว่ายาวๆลงได้เลย
นี่นี่มัน มันหกหกใจสี่อย่างอนาคอนดามันอยู่ปะเรานี่
บ่มีครับ
แม่นบ่
บ่มีบ่มีเลยมึงแบบบ่มีหรือ
แม่นบ่
บ่มีบ่มี
เมื่อไรอันนี้ได้สิตกใจนี่ที
บ่มี
โอ้ดอกผักบุ้งงามๆ
บ่มีแล้วก็บ่เลิกแต่ว่ายอดยอดเพิ่นอาจสิบ่ใหญ่
อืม
แต่ว่าเว้าเรื่องอ่อนอ่อนอยู่แล้ว
ไป
พอยัง
พอแล้ว
พอแล้วเนาะกินบ่เบิดดอกเนาะ
อืม
เราเอาไปตำสู่เจ้าของกินซื่อๆ
อืม อืม ผักบุ้งแดง ผักบุ้งหน้าผักบุ้งแดง งามคัก มาเด้อใส่ว่าพ่อแล้ว
เอาค่ะ พอกับพอ อันนี้ผมสิเด็ดแบบสั้นๆไปพร้อมกินเลยนะ ขาดสั้นเลยพี่น้อง
นี่เก็บให้งาม อ่ะตอนนี้ก็มาหอดเฮือนแล้วค่ะพี่น้องสรุปคลิปสรุปยอดนี่ นี่เฮ็ดอยู่อ้อหนึ่ง มักย่างหน่อยหนึ่งผักติ๋วผักบุ้งค่ะพี่น้อง แบ่งให้ใหญ่ๆแบ่งให้ดอกใหญ่ๆไปแจวสมหุงนำ ผักติ๋ว เออขณะนี้กรุงเทพก็จาละวันอีกเบิ่งข่าวมานำทางเนาะค่ะเนาะสู้ๆเด้อเป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนเด้อ ผ่านพ้นวิกฤตไปได้อย่าให้เกิดมีเหตุการณ์ซ้ำรอยเถาะ ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะจักสิว่าจะไดเนาะ